สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนมาส่องสุบอนจ้ะพี่น้องจ้ามากินข้าวกับแพรวาจ้ะพี่น้องจ้ากับแกงหน่อไม้จ้ะแพรวาบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจ้ะแกงตอนแกงค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าหาแต่แล้วเมื่อกี้เนี่ยแต่บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจ้ะตอนแกงนี่สิให้เบิ่งแค่ตอนกินเนาะพี่น้องเนาะแกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูเนาะค่ะเนาะ ไปกินนำแพรวาได้พี่น้องจ๋า มาค่ะมากินนำแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋ามีอัน แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูแล้วก็มีอันพะโล้เนาะค่ะเนาะมาค่ะบ่ได้ห้างตั้งกล้องกินเลยค่ะตั้งกล้องกินมากินนำแพรวาได้พี่น้องเด้อตั้งกล้องกินเลยค่ะ สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนเมื่อสมองสวนอีกรอบแล้วค่ะเนาะมากินข้าวนำแพรวาได้พี่น้องเด้อ เขาก็แกงมาใหม่ค่ะ มามาค่ะ แซ่บๆนำแพรวาพี่น้องค่ะ กินคนเดียวเหมือนเดิมค่ะข้าวเหนียวค่ะกินกับข้าวเหนียวนะคะ กินคนเดียวเหมือนเดิมพอใหญ่ไปอัน หาหมอค่ะ ส่วนน้องขนไปส่งโรงเรียนนะคะ พะโล้อัน ขาหมู พะโล้อัน แกงใส่กระดูกหมูค่ะพี่น้องจ๋า แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูห่อนคัก เดี๋ยวแพรวาขอเปิดพัดลมก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะพี่น้องเด้ออื้อๆเลยเสียงพัดลม อยู่ผู้เดียวนี่พ่อใหญ่หมอนัด อยู่ ไอ้หมอนัดอยู่จังหวัดค่ะ ไปโรงพยาบาลอยู่จังหวัด แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมู แซ่บพี่น้องเจ้าหัว อร่อยอ่อนๆ จุดพะโล้ แซ่บๆพี่น้องจ๋า กินจนว่าปากบ่บอก ฮ้อนได้ แกงฮ้อน กินนำลูกสาวเด้อแม่เด้อ แม่ติ้วแม่บาน ย่าแม็ก เขาแกงหน่อไม้ ซดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ฮ้อนจนกินบ่ได้ ทั้งตัวทั้งจำทั้งเลย แซ่บคัก จ้ะพี่น้องจ๋า คลิปเปิดยาวเลยพี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบแบบเพียงเท่านี้เพียงเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาเนาะ พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาพบคบเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้ร้ายจากที่พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ